บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์สุดปวดใจ นาทีแม่กำลังจะหมดลม แม่เขารอผมจนวินาทีสุดท้ายในอ้อมกอด นับเป็นข่าวเศร้ากับการจากไปของคุณแม่ปรางทิพย์ บรรลือฤทธิ์ คุณแม่ของบิณฑ์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ โดยได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราวัย 85 ปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยบิณฑ์ได้โพสต์ภาพอาลัยคุณแม่ปรางทิพย์เป็นครั้งสุดท้ายกราบเท้าคุณแม่ที่แสนดีของลูก เกิดชาติหน้าผมขอเป็นลูกแม่ตลอดทุกชาติไปนะแม่จ๋า ด้านไทด์ เอกพันธ์ได้โพสต์ข้อความอาลัยคุณแม่ปรางทิพย์เช่นกัน แก้วตาดวงใจของพวกเรากลับสู่สวรรค์แล้วนะครับ ด้วยรักและอาลัยสุดหัวใจของลูกๆหลานๆทุกคน คุณแม่ไม่ได้จากพวกเราไปไหน คุณแม่อยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดเวลา เกิดกี่ชาติขอให้ได้เป็นลูกแม่ทุกชาติไปนะครับรักสุดหัวใจ ล่าสุดบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้ออกมาเปิดใจวินาทีที่ได้กอดแม่ก่อนสิ้นลม เป็นช่วงเวลาที่เสียใจมากที่สุดในชีวิต สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เมื่อช่วง 3-4 วันที่แล้ว ที่เข้าไปช่วยน้ำท่วม อยากจะสนุกมีความสุข และเราภาวนาตลอดว่าแม่อย่าเพิ่งไปตอนผมทำงานนะ และเราตีรถกลับจากอินบุรี แล้วโทรหาน้องสาว แม่เป็นไงบ้าง แม่ก็อาการทรงๆเราขออยากให้แม่อยู่ไปถึงปีหน้า ทำบุญไหว้พระ วันที่ 21 ผมไปหาแม่ แล้วน้องสาวฝากผ้าห่มแม่ให้เอามาซัก แต่ผมเอามาห่มนอนทั้งคืน และไม่คิดว่าแม่จากไป จนวันที่ 22 ผมต้องเดินทางไปพิษณุโลก ผมไปกราบแม่ขอพรจากแม่ ไปถึงโรงพยาบาลตอนเที่ยง น้องสาวโทรมาบอกแม่จะไม่ไหวแล้ว นอนตาค้าง ผมรีบเข้าไปกอด บอกแม่อย่าเพิ่งไปลูกกระเดือกแม่ยังกลืนน้ำลายอยู่ ไม่น่าเชื่อ ผมรู้ว่าแม่รอผมอยู่ แม่ไปในวันออกพรรษาพอดี เวลา 12:14 น.เสียชีวิตอยู่ในอ้อมกอดของผมเลย
22ผมต้องเดินทางไปพิษณุโลก ทุกครั้งก่อนจะไปทำงานผมต้องไปหาแม่ไปกราบแม่ แล้วก็ ไปกราบแม่แล้วก็ ขอพรจากแม่แล้วก็พยายามให้แม่อยู่นะครับ แล้วไปถึงโรงพยาบาลนะครับประมาณเที่ยง ผมลงก้าวลงจากรถปุ๊บโทรศัพท์ดังขึ้นมาน้องสาวบอกอยู่ที่ไหนเร็วๆแม่มึงก็ไม่ไหว <coughs> ผมปั๊บ รีบขึ้นไปข้างบนเลย นะครับชั้น14รีบไปหาแม่ สภาพเป็นแม่นอน ตาค้างอยู่เนี้ยแล้วก็ยังแบบเฮือกหายใจเงี้ยผมเข้าไปกอดเลยเข้าไปกอด ผมถ่ายคลิปไว้หมดเลย เข้าไปกอดแม่แล้วบอกแม่แม่อย่าเพิ่งไปนะแม่แม่ จนกระทั่ง ประมาณสัก 4-3 นาทีนะที่ผมกอดแล้วลูกกระเดือกแม่ยังแบบ ยังกลืนน้ำลายยังกลืนน้ำลายอยู่ประมาณ 4-5 ครั้ง แล้วผมก็บอกแม่แม่อย่าเพิ่งไป แล้ว ไม่น่าเชื่อนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ว่าแม่รอผมอยู่จริงๆ